วันนี้จะมาบอกวิธี สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ในตัวของมนุษย์ คนเรานี่มีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์นะครับ แล้วแต่ว่ากำลังบุญของใครของมันนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีง่ายๆในการเปิดดวงตาที่สามนะครับ จะนั่งท่าไหนก็ได้ให้ให้สบายสบายนะครับ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ยาวๆ เกือบสุด แล้วกั้นไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วค่อยๆพ่นออกทางปากนะครับ ช้าๆ ทำประมาณ สาม สี่ ห้ารอบนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อย ให้หลับตากำหนดจิตอยู่ที่กลางกระหม่อมนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ไม่ให้เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แต่บางคนแค่ ห้า นาทีก็ไม่เอาละ ต้องมีความเชื่อมั่นนะครับ มี มีความเชื่อ มีความศรัทธาในสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์ทั้งหลายนะครับ เมื่อเรานั่ง นั่งไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะออกจากสมาธินะครับ เราก็ กำหนดจิต ที่กลางกระหม่อมนั่นแหละ ทีนี้เราจะเลิก แล้วก็หายใจเข้าลึกๆเหมือนเดิม หายใจเข้าลึกๆเกือบสุด แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็พ่นออกทางปาก เมื่อเราพ่นเสร็จแล้วเราก็ลืมตาขึ้นนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ สิ่งลี้ลับมหัศจรรย์นะครับ เมื่อจิตเราเข้าภวังค์แล้วทีนี้ เราจะเห็น สิ่งที่ ไม่คาดคิดนะครับ ขอขอบคุณนะครับ